โอ้ยละน้อ นวลนวล เอ้ย อ่ะเดินไอ้ บายได้บ่เนี่ย บายได้เนาะ ตรวจมาตรวจมาตรวจมา แอวก็ใหญ่แต่ว่า เอาน้องสมบูรณ์ แม่นว่าคุณนายแม่นว่า คุณนายสิบนิ้วน้อมเนื้อเกศเกษา วันท่านหบกระสวนจนสิ้นคุณดินป้าท่อลานีเจ้าแม่ให้มาเลยลำขาสมองในละลายไว้เทพให้ผู้เราอยู่บนสูงให้มาจุงหัวขีดเลื่อนไหลคือน้ำสามคุณแก้วให้มาสู่โยซอยท่อลานีดักน้ำให้มากังเหลื่อมอังดาเทพนางเวลาว่าคำก่อนขอให้เสียงมีบอนดังเสียงไม่ห่วงคนทั้งปวงให้มาสรรเสริญยองเสริญยองคนกาถารินทองกาละเวกนำสอดสะโกจิตทุกท่านฟังแล้วบ่หนีลำเมื่อนี้ก็วังกันจริงใจให้มาละสมกับเงินราคาใครของท่านสาธุเดออีนางบานวันไหวคุณผู้ทุกยามคุณอาจารย์ผู้ประสอนสั่งหลานให้มากังแล้วอังกราบผู้ทางธรรมังสังฆังให้ล้อมหน้าล้อมลังทางมหานิยมลำวันนี้คนละชมสมสายอีนางกลมบรรทัดทั้งสี่ทิศอีกพร้อม อีกพร้อมปนมน้อมใส่เสียนใส่เสียนปนมน้อมใส่เสียน เอาละซ้ำนี่ละพ่อไปไปเป่าแซกไปเลย สูงโพด <laughs> ใจสิขาด อ่ะยกแรกแข้งบานค่ะเดี๋ยว